สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จ๋า
สาวจ๋ารางวัลวันนี้ค่ะความภาคภูมิใจพูดให้ฟังหน่อยได้รางวัลอะไรมา
<laughs> โอเคพูดรางวัลได้รางวัล
รางวัล
Leapfrogging ค่ะ ก็คือเหมือนเป็น ดาวรุ่งของประเทศไทยนั่นเอง
ใช่แล้ว
ก็ภูมิใจค่ะภูมิใจในฐานะจริงๆก็ถือว่ายังเป็นน้องใหม่ในยูริอยู่เนาะ
ใช่เป็นน้องใหม่เลยค่ะแล้ว
แล้วก็อันนี้เป็นแค่เรื่องที่สองเองแต่ว่าได้รางวัลนี้มาก็รู้สึกว่าเป็นรางวัลที่ cross ไปไม่ใช่แค่คนไทยทราบแต่ว่า แฟนๆชาวจีนก็คือรับรู้ตรงนี้ด้วยค่ะ
เหมือนจะมีคนจะร้องนะ
ร้องไห้ ร้องเพลง <laughs> ดีใจค่ะจริงๆคือ
อืม
งานรางวัลที่ผ่านมาคือเราแทบจะไม่เคยแยกกันเลย <laughs> นี่เป็นการรับรางวัลเดี่ยวครั้งแรกแต่ก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่รางวัลเดี่ยวมันเหมือนแบบเราได้รางวัลด้วยกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยก็ดีใจค่ะ
อืม
รางวัลนี้ค่ะมันจะผลักดัน
ใช่ ก็ พอเป็นเรื่องที่สองเนาะเราก็รู้สึกว่ามันมีคนเห็นผลงานของเรามากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะไม่ว่าจะด้านการแสดงหรือว่าเพลงอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันผลักดันเราในทุกๆด้านเลยค่ะ
อืม ใช่ค่ะจริงๆไม่ใช่ผลักดันแค่เราแต่ว่า ผลักดันให้พี่ๆผู้ใหญ่เห็น
ใช่
ว่าแบบมันมี
ลูกหมีซาร่าทำได้หลายอย่าง
ถูกต้องค่ะ
จริงๆรางวัลนี้ก็ถือเป็นรางวัลของระดับเอเชียเลยเพราะว่าแบบมีแฟนๆชาวต่างชาติเยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อืม
ตอนที่แบบโอ้โห ได้รับรางวัลมาตรงนี้เมื่อกี้ความรู้สึก
โอ้ยเมื่อกี้คือตอนที่รู้ว่าตัวสั่นเลย
<chuckles>
แบบหมีกับซอนญ่าพูดว่าแบบเป็นครั้งแรกที่จะต้องขึ้นไปรับรางวัลแยกกัน
เราต้องพูดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหนูไม่เคยพูดต่อหน้า
อืม
<chuckles> สาธารณชนที่แบบเยอะมากมายขนาดนี้แล้วก็ได้รับรางวัลที่แบบเป็นเกียรติมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีใจมากๆเลยค่ะ
มันเท่ากับว่าเราก็ได้รับการยอมรับจากแบบแฟนๆชาวต่างชาติ อยากบอกอะไรกับ บอกอะไรกับเขาบ้าง
ก็ จริงๆอยากบอกว่า ขอบคุณแฟนๆไม่ว่าจะเป็นที่ไทยหรือว่าที่จีนหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่รู้สึกว่า
ใช่ค่ะ
ลูกหมีกับซอนญ่ามีทุกวันนี้ได้เพราะว่าแรง support จากแฟนๆเลยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าทุกๆวันที่ตื่นเช้ามาทำงานหลายๆอย่างก็เป็นเพราะว่ารู้ว่ามีคนรอลูกหมีกับซอนญ่าอยู่
ใช่ ใช่หรือว่ามีคนสนับสนุน
รอติดตามผลงานดีๆอยู่ก็รู้สึกว่าเป็นกำลังใจที่แบบคือไม่รู้จะหาได้ที่ไหนแล้วจริงๆค่ะ
ใช่ ก็ถ้าไม่มี bestie จากทั้งไทยแล้วก็ทั่วโลกค่ะแล้วซาก็รู้สึกว่าก็ไม่มีลูกหมีซอนญ่าในวันนี้ที่เป็น กล้าที่จะพยายามทำทุกๆอย่างเพื่อให้ทุกคนเห็นใน
อืม
passion ของเราแล้วก็สิ่งที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจที่มีไม่ใช่แค่ bestie ไทยแล้วก็เป็นมี bestie ต่างชาติที่เห็นมากขึ้นด้วยค่ะก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆที่มีทุกๆคน support ค่ะ
เพราะมันเติบโต
เติบโตนุ้ยมากๆเลยค่ะ
เติบโตไปไกลกว่าที่คิดเลย
จริง อันนี้น่าจะเป็นงานที่ใหญ่มากๆแล้วสำหรับพวกเราสอ่
ใช
งคนค่ะ ยังรู้สึกตัวเล็กแค่นี้
<chuckles>
ในงานก็คือมีศิลปิน
ถ
ใช่ใช่ค่ะ
ู ก คือหนูยัง
คือเราแทบจะเป็นแฟนคลับเขาทุกคนเลยอะ <laughs> หนูแบบตื่นเต้นกับรางหนู
เออ คือ
คือหนูเป็นแฟนคลับทุกๆคนเลยแล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูมา cheer up ศิลปินที่เราชื่นชอบแล้วกันแล้ววันนี้แบบเรามาในฐานะศิลปินที่ได้รับรางวัลด้วยค่ะก็ตื่นเต้นอยู่ดี
อืม ใช่ค่ะ อืมตอนนั้นคำถามแรกคือเอ๊ะลูกหมีกับซอนญ่าได้รับรางวัลจริงๆใช่ไหม
ซีรีส์บ้างดีกว่าค่ะเป็นไงคะกำลังเข้มข้นเลย
โอ
ใช้
คืน่นี้
วันนี้นะคะอีกตอนนี้ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว EP 4กำลังจะ on air นะคะ คือ EP นี้เนี่ย
ยังไง
เป็นแฟน
โรแมนติกเลยล่ะโรแมนติกเลยเชียวล่ะใช่ค่ะ
เป็นแฟนแล้วเหรอ
เป็นแฟนกันแล้ว
เป็นแฟนกันแล้ว
แหมพอถามเรื่องนี้แล้วพูดพร้อมกันเลยนะ
เป็นแฟนกันแล้ว
พอตอนนี้เสียงดังเลย เออพอทีอย่างเงี้ยเสียงดังเลย
มันเป็นแฟนกันแล้วแล้วมันยังไง
เป็นแฟนกันแล้วทะเลาะแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวดีแล้วอีกแป๊บหนึ่ง
เป็นแฟนกันแล้ว EP นี้จริงๆมีความอบอุ่นมากๆมันแบบได้ไปเดทกันแบบหญิงสาวปกติเอ่อแล้วก็ได้ทำอะไรที่คิดว่าแฟนๆน่าจะรอให้เราทำอยู่
ใช ใช่ค่ะมันเป็น moment ที่เหมือนเราได้ทำอะไรกับใครสักคนที่ทั้งตัวเมวิกาแล้วก็ไอวลินคือแทบจะแบบไม่เคยทำมาก่อนค่ะเหมือนพอทำกับใครสักคนที่รักอะไรเงี้ยมันก็
อืม อืม
happy ค่ะคิดว่าแฟนๆน่าจะตั้งหน้าตั้งตารอซีนนี้อยู่เหมือนกัน
ก็ต้องลุ้นไปด้วยกันเนาะว่าจะ
ใช
ใช่ค่ะ
่
โป๊ะได้เมื่อไหร่
ถูกต้อง
จริงค่ะแต่นอกจากโดนจับโป๊ะคือคบไวแล้วเดี๋ยวตีเดี๋ยวเลิกละ แล้วเดี๋ยวรักตอนไหนไม่แน่ใจต้องรอดูอีกทีใช่ค่ะเป็นแบบ roller coaster
อืมซีรีส์ไบโพล่า
<laughs> รอดูว่าใครเป็นไบโพล่าค่ะสองคน
อ่ะฝากหน่อยค่ะดูได้อะไรยังไง
ได้เลยค่ะ
โอเคค่ะก็ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วเนาะ
ครึ่งทางแล้วค่ะ
Harmony Secret นะคะสามารถรับชมได้ทางช่องวัน31ค่ะ
ใช่
ทุกวันเสาร์เวลา 4 ทุ่มครึ่งค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็สำหรับเวอร์ชันออนไลน์นะคะก็สามารถรับชมเป็น uncut version ได้ที่ iQIYI หรือว่า iq.com ค่ะที่เดียวเท่านั้นเลยนะคะ ขอบคุณค่ะเชียร์เชียร์
เย้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเสีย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 
เชียร์เชียร์หนีมัน
เสียเสียไอ้นี่
มันหนักเนาะ ครับ
เหมือนกระเบื้องวัดเลย
ได้
เออเหมือนกระเบื้องที่เราเวลาเราไปทำบุญ
ลูกหมี น้องลูกหมี ขอบคุณค่ะ
เหมือน
โอเค
โอเคพี่ต่อนะ
ครับ
ตรงนี้นะคะโอเค ขอบคุณค่ะ ขอตรงกลางนะคะตรงกลางนะ ขอกล้องกลางนะคะกล้องกลาง
ค่ะ
ขอกล้องนี้ครับ
ขอกล้องนี้เลยค่ะ ด้านล่างนี้นะคะ
มา กล้องนี้หน่อยจ้าคนสวยหา
ค่ะ
คนสวยของแม่เลิศ หวานเกิน หวานเกินหวาน หวานเกิน
อืม
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
ได้เลย
ไอ้นี่ไอ้นี
爱你爱你谢谢你们
่ เสียเสีย 你们
我是宝贝ขอบคุณค่ะ
โอเค